วันนี้จะมาอยู่ที่ตลาดโก้งโค้งนะคะ วันนี้จะมารีวิวของโบราณ
ขนมโบราณรุ่นพ่อกับแม่เลยลูก อันไหน
เคยกินเลย
มีขนมและของเล่น
แม่อันนี้ลูกแก้ว
ใช่ค่ะเมื่อก่อนดีดลูกแก้วกันเลยค่ะ อันนู้นนะคะ ตัวต่อสมัยก่อน ที่ต่อเป็นสร้อยอะค่ะเมื่อก่อนเนี่ยนี่มีรูปหัวใจด้วยนะ
ไม่เคยเล่น
ใช่เนี่ย
ไม่เคยเล่นไม่เคยกิน
ต่อเป็นรูปหัวใจเนี่ย อันนี้เล็บรุ่นแม่เลยค่ะ ขอแม่ใส่หน่อยค่ะ ใส่แม่หน่อยค่ะ อ่ะอีกอะค่ะอ่ะอีกค่ะ
แม่ชอบเลยอ่ะ
ใช่ อุ้ยใส่ได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ว้า
นิ้วโป้งน่าจะใส่ไม่ได้
อ่า
เลย
ของเล่นขนมโบราณเต็มเลยค่ะลูก ซึ่งเคยมีแล้วใช่ไหมคะอันนี้จำได้อยู่เคยมี ชอบไหมคะ ขนมเพียบเลยค่ะ โรตีเนยกรอบ ไอ้ฟ้าจริง ขนมหวาน ขนมหวาน